วันนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้แสดงว่านี่คือคำทำนายของคุณ พิมพ์รับคำทำนายได้เลย ถ้าใครคิดว่าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ วันนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ วันนี้นะคะ โอ้วันนี้คุณต้องพิมพ์รับแล้วนะคะ วันนี้คุณจะมีโชคนะคะ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ คุณจะมีโชคนะคะ วันนี้นะคะ โชคลาภค่อนข้างโดดเด่นนะคะ คุณจะได้รับข่าวดี ใครที่รอข่าวดีจากทางไกลจะได้รับข่าวดีนะคะ โชคลาภเด่นมากนะคะ วันนี้ระวังในเรื่องของสุขภาพนะคะ วันนี้นะคะ ระวังในเรื่องของอารมณ์คำพูดความคิดและการตัดสินใจ อย่าตัดสินใจอะไรโดยการใช้อารมณ์นะคะ หลายๆ คนมีปัญหาทะเลาะกับคนในครอบครัวมีเรื่องไม่สบายใจนะคะ ระวังในเรื่องของสายตาคอบ่าไหล่กระดูกสันหลังนะคะ ระวังในเรื่องของสุขภาพ ช่วงนี้คุณอาจจะมีเรื่องกังวล มีเรื่องให้ตัดสินใจ ขับรถนะคะ ระวังนะคะ อย่าขับรถเร็วนะคะ ในช่วงนี้ สื่อนำโชคของคุณคือทะเบียนรถนะคะ แล้วก็เลขที่บ้านให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีเหลือง สีแดง สีส้มให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ 191 นะคะ 191 นะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ